ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย
ช็อปปลอดภัยกับบัตรที่คุณ control ได้ บัตร Be First Digital ธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพุธที่ 24 พฤษภาคมค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณณทิพย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะตลาดค่อนข้างผันผวนและค่ะมีทั้งมุมมองนะคะเกี่ยวกับเรื่องของตลาดเงินเรื่องของเพดานหนี้จากฟากฝั่งของกระทรวงการคลังของสหรัฐหรือแม้กระทั่งการเปิดเผยรายงานการประชุมของเฟดนะคะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยนักลงทุนจับตาค่ะว่าทั้งสองพรรครีพับลิกันกับเดโมแครตนั้นสรุปสุดท้ายแล้วจะหารือและก็ตกลงลงเอยได้ทัน due date ในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ในเรื่องของการเพิ่มเพดานหนี้สหรัฐได้หรือไม่ส่งผลทำให้บรรยากาศการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกนะคะในช่วงเวลานี้เนี่ยค่อนข้างจะผันผวนแล้วค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่า deadline หรือว่าใกล้ระยะเวลาที่เราจะต้องรู้คำตอบกันแล้วด้วยนะคะ ว่าทิศทางจะเป็นยังไงไม่งั้นเนี่ยมันมีผลต่อในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจสหรัฐแน่นอนเลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยวันนี้ต้องบอกว่าปรับตัวดีขึ้นมาแล้วนะคะ 1,530 จุดที่มีการปรับเพิ่มขึ้นมาได้ค่ะ แต่ว่าสัญญาณต่างชาติกับรายย่อยวันนี้ยังมีการขายกันออกไปนะคะ 44,000 กว่าล้านบาทที่วันนี้เป็นมูลค่าการซื้อขายที่มีเข้ามาในตลาดหุ้นบ้านเราค่ะ
ซึ่งภาพในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นหลังจากที่เราติดตามกันอย่างต่อเนื่องเรื่องของการเจรจาเพดานหนี้ของสหรัฐอเมริกานะคะบางวันก็คือในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการออกมาระบุนะคะจากทางด้านของประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณแมคคาธีนะคะกับทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะระบุบอกว่าการหารือเนี่ยมันดูดีเป็นไปอย่างสร้างสรรค์แต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาดูเหมือนว่าสัญญาณที่ส่งออกมานะคะจากทางด้านของตลาดนั้นดูเหมือนจะแปลกและก็เปลี่ยนไปแหละค่ะโดยทางด้านของคุณเควินแมคคาธีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเปิดเผยว่าทางสภาและทำเนียบขาวนั้นยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงเพื่อหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ได้ซึ่งอาจจะกลายเป็นว่าครั้งนี้เนี่ยกลายเป็นการผิดนัดชำระหนี้ครั้งแรกของสหรัฐพร้อมระบุด้วยนะคะว่าจะไม่มีแผนการในการประชุมเพิ่มเติมในเรื่องนี้อีกทางด้านของสมาชิกสภาจากพรรครีพับลิกันคุณแกเรตเกรฟนะคะหนึ่งในหัวหน้าคณะเจรจาของคุณแมคคาธีระบุบอกว่ามีข้อขัดแย้งกับคู่เจรจาจากทำเนียบขาวหลังจากที่ประชุมกันถึง2ชั่วโมงที่อาคารรัฐสภา
ค่ะ
การเจรจานั้นมาถึงทางตันทำให้วุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎร อาจต้องตัดสินใจลงมติใดๆก็ตามในนาทีสุดท้ายในสัปดาห์หน้า เพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนถึงกำหนดเส้นตายในวันที่ 1 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันที่คุณเจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐกล่าวว่า สหรัฐอาจไม่เหลือเงินงบประมาณเพียงพอสำหรับการชำระหนี้ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคำที่ต้องติดตามกันด้วยนะคะ ว่าคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยเขาพูดมา โดยมีการพิจารณากันหรือยังหรือว่าพิจารณาจากปัจจัยอะไรกันบ้างนะคะ แต่ก็หวังว่าจะเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วกันนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการชำระหนี้ของสหรัฐกันด้วยค่ะ
ค่ะ
อีกหนึ่งประเทศที่อาจจะยังคงควบคุมกันอยู่นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีค่ะ ประเทศนั้นก็คือจีนนะคะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เขาจะมีการควบคุมกันอย่างเข้มงวดเลยนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของจีน แต่ดูเหมือนว่าภาครัฐจะไม่หยุดมาตรการที่จะเข้ามาคุมนะคะ เพราะว่าต้องมีการดูแลเกี่ยวกับในเรื่องของข้อมูลต่างๆกันด้วย S&P Global Rating มีการเปิดเผยรายงานล่าสุดนะคะ China Internet Regulation Fewer Surprise Not Zero Surprise ค่ะ มีการระบุนะคะว่าแม้อุตสาหกรรมเทคโนโลยีของจีน จะผ่านพ้นวิกฤตที่รุนแรงที่สุดไปแล้ว จากการที่รัฐบาลออกมาตรการคุมเข้ม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลจีนจะยุติมาตรการควบคุมอุตสาหกรรมดังกล่าวอย่างสิ้นเชิงค่ะ หากมีสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้น รัฐบาลจีนก็พร้อมจะออกมาตรการเพิ่มขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรการเกี่ยวกับความปลอดภัยด้านข้อมูล และการตรวจสอบเนื้อหาคอนเทนต์ แต่คาดว่าขอบข่ายของการใช้มาตรการดังกล่าวอาจจะลดน้อยลง และจะไม่ก่อให้เกิดอุปสรรคในการดำเนินงานของบริษัทอินเทอร์เน็ตอย่างมีนัยสำคัญ เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในปี 2564 ค่ะบริษัทโซเชียลมีเดียของจีนนะคะ อาจจำเป็นต้องเพิ่มการใช้จ่ายเกี่ยวกับการตรวจสอบเนื้อหาของคอนเทนต์ เพื่อให้มั่นใจว่าบริษัทเหล่านี้จะไม่เผชิญกับปัญหาที่นำไปสู่การถูกใช้มาตรการควบคุม ในเรื่องนี้ S&P เขาก็มีการเน้นย้ำเป็นพิเศษกันด้วยค่ะ
เรากำลังติดตามนะคะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนที่อาจจะกระจายไปในภาคอุตสาหกรรมต่างๆนะคะแต่ทางด้านของจีนเองก็จะไม่ละเลยในการที่จะคุมเข้มให้เป็นไปตามกฎระเบียบของประเทศด้วยนะคะไปติดตามกันต่อค่ะเรื่องราวของประเทศไทยกันบ้างดีกว่าทิศทางอัตราดอกเบี้ยของไทยนะคะตอนนี้ก็เริ่มมีการวิเคราะห์แล้วก็ประเมินสถานการณ์ว่าวงจรดอกเบี้ยขาขึ้นของไทยน่าจะใกล้ยุติแล้วโดยการประชุมในสัปดาห์หน้า
ค่ะ
31 พฤษภาคมนั้นน่าจะเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายนะคะอันนี้เป็นความคิดเห็นค่ะจากทางด้านของ Bloomberg นะคะที่มีการอ้างอิงความคิดเห็นจากการสำรวจนักเศรษฐศาสตร์กว่า 26 รายระบุบอกว่ามุมมองนั้นเปิดเผยต่อทิศทางการดำเนินงานของธนาคารแห่งประเทศไทยอาจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเป็นครั้งสุดท้าย 0.25% สู่ระดับ 2% ในวันพุธที่ 23 พฤษภาคมนี้หลังจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2565 เพื่อที่จะทำให้เงินเฟ้อนั้นกลับคืนสู่เป้าหมายในเวลาไม่ถึง 1 ปี พร้อมกับเตรียมการยุติวงจรการคุมเข้มนโยบายการเงินในไตรมาสนี้นะคะ ก่อนที่จะตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับดังกล่าวไปสักระยะค่ะ โดยในโพลสำรวจนะคะระบุบอกว่าคุณเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ปฏิเสธที่จะประกาศชัยชนะในการต่อสู้กับเงินเฟ้อ แม้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายรวมทั้งสิ้น 1.25% ในช่วงของการพิจารณา 5 ครั้งที่ผ่านมา ขณะที่เงินเฟ้อของไทยเริ่มชะลอตัวในทุกๆเดือนค่ะ ตั้งแต่เดือนมกราคม กลับเข้าสู่กรอบเป้าหมายที่ 1-3% ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา นักวิเคราะห์นะคะยังคาดการณ์เกี่ยวกับทิศทางเศรษฐกิจไทยอีกว่า จะมีการขยายตัวนะคะที่ระดับต่ำกว่า 4% ไปจนถึงปี 2568 ขณะที่เงินเฟ้อนั้นจะชะลอตัวสู่ระดับเฉลี่ย 1.9% ในปีหน้า จากตัวเลขประมาณการที่ 2.6% ในปีนี้ค่ะ
ซึ่งพอเราเห็นในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยแบบนี้นะคะ วันนี้ในตลาดหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการเก็งในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยขาขึ้น ก็เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวติดตามกันก่อนว่าทิศทางดอกเบี้ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของรูปแบบการลงทุนอื่นๆนะคะ วันนี้มีอีกหนึ่งช่องทางทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากกันด้วยค่ะโดยทางด้านของ SCBX นะคะ ล่าสุดเตรียมที่จะมีการขายหุ้นกู้ให้กับประชาชนทั่วไปครั้งแรกนะคะ ในรอบนี้จะขายผ่านช่องทางดิจิทัล 100% เลยค่ะ โดยจะมีการเปิดขายกันนะคะในวันที่ 21-29 มิถุนายนนี้ค่ะบริษัท SCBX จำกัดมหาชนหรือ SCBX เตรียมเสนอขายหุ้นกู้ครั้งแรกให้แก่ประชาชนเป็นการทั่วไป โดยเป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือนะคะ ประเภทไม่ได้สิทธิ์ ไม่มีประกันและมีผู้แทน ผู้ถือหุ้นกู้อายุ 4 ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ 3.10% ต่อปีค่ะ กำหนดจ่ายดอกเบี้ยทุก 6 เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ จองซื้อขั้นต่ำ 1,000 บาท ทวีคูณครั้งละ 1,000 บาท คาดว่าจะเปิดจองซื้อระหว่างวันที่ 21-29 มิถุนายนนี้นะคะ ผ่านช่องทางดิจิทัลเต็มรูปแบบ 100% ครบจบในแอปพลิเคชัน SCB Easy ที่เดียวค่ะ โดยทางด้านของคุณอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท SCBX จำกัดมหาชนหรือ SCBX มีการเปิดเผยนะคะ การเสนอขายหุ้นกู้ครั้งนี้ค่ะ นับเป็นครั้งแรกของหุ้นกู้ที่ออกโดยองค์กรในกลุ่มของเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำของไทยมีวัตถุประสงค์หลักคือการเสริมศักยภาพด้านเงินทุน เพื่อขยายและพัฒนาธุรกิจที่มีแนวโน้มการเติบโตสูง ได้แก่สินเชื่อผู้บริโภคดิจิทัล และเปิดโอกาสให้ผู้ลงทุนทั่วไปเข้าถึงหุ้นกู้ของ SCBX ค่ะ โดยบริษัทฟิตเรตติ้งประเทศไทยจำกัดนะคะ ได้จัดอันดับเครดิตของบริษัทที่ AA บวกแนวโน้ม stable และอันดับเครดิตหุ้นกู้ที่ AA บวกตอกย้ำความแข็งแกร่งด้านฐานะการเงิน สะท้อนถึงการลงทุนที่มีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำและให้ผลตอบแทนที่มั่นคงค่ะ
เป็นโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจนะคะ อัตราดอกเบี้ยนั้นอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวในขณะเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าถึงช่องทางนะคะ SCB Easy ได้ง่ายสะดวกแล้วก็ปลอดภัยด้วย เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ เราจะกลับมาติดตามกันต่อนะคะ เรื่องราวของการวางแผนการลงทุนในตลาดหุ้นไทย ส่วนเบรกนี้ทิ้งท้ายกันที่ World Roundup ค่ะ
อาลีบาบาแยกธุรกิจ Cloud Computing เตรียมนำเข้าจดทะเบียนเสนอขายหุ้นใหม่ IPO ในตลาดหลักทรัพย์ พร้อมปรับลดพนักงานในแผนกนี้ลง 7% ในแผนดังกล่าวคาดดำเนินการแยกธุรกิจให้เสร็จภายใน 12 เดือนข้างหน้า โดย Cloud Computing นี้ปัจจุบันมีรายได้เพียง 9% ของทั้งหมด และรายได้ปรับต่อเนื่องในช่วงหลายไตรมาสที่ผ่านมา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าของรัสเซีย วิกเตอร์ เยฟตูคอฟ มีการเปิดเผยยูนิโคลบริษัทเสื้อผ้าของญี่ปุ่น ได้ตัดสินใจถอนธุรกิจออกจากรัสเซีย หลังจากบริษัท Fast Retailing บริษัทแม่ของยูนิโคลได้ระงับการดำเนินงานของยูนิโคลในรัสเซียเดือนมีนาคม 2565 หลังจากที่รัสเซียรุกรานยูเครน เตรียมเสนอขายธุรกิจที่มีทั้งหมดในรัสเซียในลำดับถัดไป Netflix กวาดล้างการแชร์รหัสบัญชีสำหรับบริการสตรีมมิ่งในสหรัฐ ประกาศส่งอีเมลให้กับลูกค้าที่แชร์รหัสบัญชีกับบุคคลนอกครัวเรือน โดยจะคิดเงินเพิ่ม 8 ดอลลาร์ต่อเดือน หากลูกค้าต้องการแชร์รหัสต่อไป แต่ทางเลือกนี้ครอบคลุมเฉพาะลูกค้าที่ใช้บริการมาตรฐาน เดือนละ 15 เหรียญ 50 เซนต์และบริการพรีเมียมเดือนละ 20 ดอลลาร์ต่อเดือนเท่านั้น Apple เข้าร่วมในข้อตกลงมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์กับ Broadcom Inc. เพื่อพัฒนาชิปที่ผลิตในสหรัฐ ไปสู่ส่วนประกอบต่างๆของคลื่นวิทยุความถี่ 5G ทิมคุก CEO ของ Apple ระบุในแถลงการณ์ผลิตภัณฑ์ของ Apple ทุกชิ้น พึ่งพาเทคโนโลยีที่ออกแบบและผลิตในสหรัฐ และจะเดินหน้าลงทุนในสหรัฐให้มากขึ้น เพราะมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในอนาคตของสหรัฐ
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซเ i เอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี
งานเทศกาลอาหารอร่อยที่ทุกคนรอคอยกลับมาแล้ว Gourmet Foodie Fest 2023 Alumni Market รวมหลากเมนูอร่อยจากวัตถุดิบพรีเมียมในตลาดนัดศิษย์เก่า เลอกระดองเบอร์ดุสิตพร้อมร้านอร่อยยอดฮิตติดเทรนด์กว่า 40 ร้านดัง มาให้ได้ช็อปชิมในที่เดียว จัดเต็มกิจกรรมเวิร์กช็อปตลอดทั้งงาน 1-4 มิถุนายนนี้ เวลา 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ลานกิจกรรมชั้น 6 เซ็นทรัลเวิลด์จัดโดยนิตยสาร Gourmet and Cuisine
เพราะ True เข้าใจทุกไลฟ์สไตล์ Up to you ไลฟ์สไตล์แพ็กเกจรูปแบบใหม่ ให้คุณเลือกได้ตามใจ สมัครแพ็กเสริมเพียงเดือนละ 200 บาท ได้เน็ตแรงสุด 10 กิก เลือกอัพความสุขแบบที่ชอบเพิ่มได้ฟรีทุกเดือน สายหนังอัพฟิน หนังดังทุกเดือน ดูหนังฟรีทุกเรื่องทุกรอบทุกสาขา สายกิน อัพคุ้มทุกมื้อ รับคูปองแมคโดนัลล์ True Coffee หรือร้านอาหารในเครือ Minor Food สาย beauty up สวย strong ทุกไอเทมเด็ดมาแรง รับคูปองเซฟโฟราสายเกมห้ามพลาด อัพเวลไต่ rank รับไอเทมลับ PUBG หรือเซฟเพตโต 60 เซม สายรอบคอบก็ครอบคลุม ฟรีประกันอุบัติเหตุจาก FWD ความคุ้มครองสูงสุด 200,000 บาท Up to you สมัครได้ทั้งลูกค้าแบบรายเดือนและเติมเงิน สแกนเลย 1 กุมภาพันธ์ 2566 ถึง 31 พฤษภาคม 2566
สนับสนุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
เรายังคงเห็นความผันผวนของตลาดหุ้นนะคะ เพราะว่าในรอบสัปดาห์มันมีทั้งการปรับขึ้นแล้วก็ปรับลงกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเองทิศทางตลาดหุ้นไทยนับจากวันนี้ไปจนถึงสิ้นปีค่ะ ยังคงมีความผันผวนนะคะ ดังนั้นนักลงทุนจะต้องมีวิธีการอย่างไรกันบ้าง แต่ในความผันผวนก็ยังคงมีโอกาสสำหรับการลงทุนกันด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากค่ะ
เชิญค่ะวันนี้เรานัดหมายเอาไว้นะคะกับคุณสุโชติ ธีระวรรณรัตน์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยสวัสดีค่ะคุณสุโชติค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
นะคะวันนี้นะคะเราอยากจะมาให้คุณสุโชตินะคะช่วยวางแผนการลงทุนกันสักหน่อยนะคะเริ่มต้นเลยนะคะช่วงนี้เนี่ยในมุมมองของคุณสุโชติแล้วก็ KGI เองประเมินสถานการณ์การลงทุนที่ค่อนข้างผันผวนแบบนี้ให้นักลงทุนได้เห็นภาพชัดๆจากปัจจัยอะไรบ้างคะแล้วเรามองแนวโน้มการเคลื่อนไหวไว้ยังไงอะคะ
ครับ ต้องบอกว่าอันดับแรกเลยนะครับ ดัชนี SET Index ที่ปรับตัวลงตั้งแต่ที่รู้ผลการเลือกตั้งนะครับ ก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นการขายเพื่อลดความเสี่ยงของนักลงทุนนะฮะ โดยเฉพาะนักลงทุนต่างชาติ แล้วก็นักลงทุนสถาบันนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะรอดูนะครับในเรื่องของการฟอร์มทีมรัฐบาลชุดใหม่นะครับ รอดูในเรื่องของนโยบายต่างๆที่จะออกมานะครับ ก็เลยทำให้มีการขายลดความเสี่ยงออกไปบ้างนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอดัชนี SET Index ปรับตัวลงมาถึงบริเวณสัก 1,500 จุดนะฮะหรือต่ำกว่า 1,500 จุดตรงบริเวณนั้นเนี่ยจะสังเกตอย่างหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของตัว earning yield gap เนี่ยนะครับอยู่ในระดับที่กลับมาน่าสนใจก็คือ bond yield ไม่ได้ปรับขึ้นเท่าไหร่นัก แต่ว่าดัชนี SET Index เนี่ยปรับตัวลงมาแรงนะครับก็เลยทำให้ในส่วนของตัว earning yield gap เนี่ยปรับตัวขึ้นมาสูงกว่าค่าเฉลี่ยก็คือมากเกินกว่า 4% ขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยมองว่าเป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าซื้อเพื่อเป็นลักษณะที่ว่าเก็งกำไรที่ ความเรียกว่าอัตราผลตอบแทนมันอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจแล้วนั่นเองนะครับก็เลยมีการซื้อกลับเข้ามาแถวๆบริเวณ 1,500 จุดนะครับโดยสังเกตอย่างหนึ่งนะครับแรงซื้อที่เข้ามาเนี่ยนำมาโดยหุ้นที่เป็นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ขึ้นไปนะครับก็คือแรงซื้อจากนักลงทุนสถาบันนั่นเองนะครับแล้วก็ชัดเจนในช่วงวัน2วันที่ผ่านมานะครับนักลงทุนสถาบันในประเทศเป็นฝั่งขาซื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะนี้ต่อเนื่องอีกสักระยะหนึ่งนะครับก็คือนักลงทุนสถาบันเนี่ยเก็บหุ้นกลับนะครับเป็นลักษณะการซื้อหุ้นคืนนะครับหลังจากที่มีการขายทำกำไรหรือขายลดความเสี่ยงออกไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับแต่ว่า upside เนี่ยอาจจะไม่ได้มากนะครับผมเชื่อว่าการปรับตัวขึ้นเนี่ยก็คงจะขึ้นอีกระดับหนึ่งเสร็จแล้วแรงซื้อก็คงจะเริ่มชะลอนะฮะเนื่องจากว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยยังคงเป็นลักษณะที่อยู่ฝั่งขายอยู่นะครับยังอยู่ฝั่งขายอยู่สำหรับนักลงทุนต่างชาตินะครับทำให้พอมีแรงต้านกับแรงซื้อกันอยู่เนี่ยในลักษณะนี้ก็อาจจะทำให้ปรับขึ้นได้ไม่มากนักเสร็จแล้วก็คงจะขึ้นไปติดแถวๆบริเวณแนวต้านใกล้ๆ 1,560 ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคงจะ sideway เพื่อรอดูสถานการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัจจัยในประเทศเองก็คือการฟอร์มทีมรัฐบาลนะครับก็คงจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับแล้วก็ในเรื่องของปัจจัยต่างประเทศก็คือการกำหนดเพดานหนี้สหรัฐนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยใกล้เส้นตายมาทุกทีละนะครับก็คือในช่วงของต้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับ สำหรับนักลงทุนระยะกลางถึงยาวคือสัก6เดือนขึ้นไปเนี่ยตอนนี้เขามองว่าเป็นจังหวะในเรื่องของการทยอยมองในเรื่องของการเข้าซื้อบ้างละนะครับสะสมบ้างบางส่วนนะครับสะสมบ้างบางส่วนนะครับเพราะมองแล้วยังไงเนี่ยดอกเบี้ยน่าจะต้องลงไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยการขึ้นดอกเบี้ยอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นจังหวะการทยอยซื้อสะสมสำหรับการลงทุนนะระยะกลางถึงยาวขึ้นไปนะครับเพียงแต่ว่า อย่างที่ผมเกริ่นนะครับผมจะใช้คำว่าทยอยสะสมบางส่วนนะครับยังไม่สามารถที่จะเพิ่มพอร์ตแบบเต็ม 100% ได้ในหุ้นนะฮะถามว่าทำไมนะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่หลายคนยังกังวลอยู่ก็คือในเรื่องของโอกาสเกิด recession นะครับที่สหรัฐนะครับตอนนี้ตัวเลขทางฝั่งสหรัฐเองเนี่ยนะครับอันนี้เป็นตัวเลขพยากรณ์ของทางเฟดสาขานิวยอร์กนะครับก็เขาใช้ในเรื่องของส่วนต่างนะครับของอัตราผลตอบแทนระยะสั้นกับระยะยาวเนี่ยในการคำนวณพยากรณ์นะครับโอกาสที่จะเกิด recession ในอีก12เดือนข้างหน้าเนี่ยณข้อมูลณสิ้นเดือนเมษายนเนี่ยพุ่งขึ้นไปสูงถึง 60% แล้วนะครับสูงถึง 60% ว่าอีก12เดือนข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสเกิด recession สูงนะครับซึ่งโมเดลนี้เนี่ยในอดีตก็ส่วนใหญ่จะแม่นยำนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ผมมองว่าถ้าหุ้นมีการปรับตัวลงรอบนี้ทยอยซื้อสะสมบ้างบางส่วนนะครับยังไม่ต้องใส่เต็ม 100% เสร็จแล้วเนี่ยอาจจะรอดูตามสถานการณ์อีกทีนึงนะครับถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์สถานการณ์ที่เศรษฐกิจโลกชะลอตัวกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วก็เฟดต้องมีการทำการลดดอกเบี้ยเนี่ยตรงนั้นเนี่ยถึงจะเป็นจังหวะในเรื่องของการเพิ่มพอร์ตแบบเต็มที่กันอีกทีนึงนะครับณตอนนี้ก็คงจะต้องใช้กลยุทธ์ในลักษณะนี้ก่อนนะครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับมาอีกครั้งกับ Gourmet and Cuisine Young Chef 2023 เวทีแข่งขันทำอาหารระดับอุดมศึกษา เปิดรับสมัครนิสิตนักศึกษาที่มีใจรักการทำอาหารจากทั่วประเทศ ชิงรางวัลมูลค่ากว่า 150,000 บาท สนใจสมัครและส่งผลงานได้ตั้งแต่วันที่ 17 เมษายน ถึง 15 มิถุนายนนี้ เชฟหน้าใหม่อาจเป็นคุณ จัดโดย Gourmet and Cuisine
รับอะไรดีคะ
ช่วยรอสักครู่ได้ไหมครับ
ไม่รู้จักกินอะไร มาดูก่อนไหมเผื่อได้ไอเดีย ของดีของว่างของเด็ดจัดมาเน็ตเน็ตกินกันจนเพลียนำทีมโดยกูรูเจ้าเก่าที่ถ้าเป็นเรื่องกินไม่เคยงัวเงีย
โอ้โหโห
ผู้ช่วยประจำตัวที่คุณควรมีไว้รับรองหมดปัญหาเรื่องกิน โกโร่อร่อยใช้เดี่ยวปี 10 ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี 21 นาฬิกาทาง True Vision More True Vision ช่อง 120 และ 239
ขอบคุณสำหรับอาหารครับ
นี่ครับโอกินาวาเซนไซ
ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์ สแกน โทร 02 700 8000 กด 3 หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
สนับสนุนโดย
D Health Plus
ความคุ้มครองสุขภาพคนเจนใหม่ พวกเราซื้อแล้ว เพื่อนๆซื้อกันหรือยัง
วันนี้มีความคืบหน้าจากทางด้านของ SCB Protect มาฝากนะคะ ที่บอกว่ามีการกระจายกำลังนะไปสู่ภูมิภาคกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ประเดิมเปิดศูนย์การดำเนินงานที่เชียงใหม่กันด้วยค่ะ จะมีรายละเอียดความน่าสนใจอย่างไรกันบ้าง วันนี้มีสกู๊ปพิเศษมาฝากค่ะ
เชิญค่ะ
บริษัทไทยพาณิชย์โปรเทคเปิดแผนธุรกิจปี 2566 เดินหน้าต่อยอดกลยุทธ์ของธนาคารไทยพาณิชย์ที่ประกาศเป็นดิจิทัลแบงก์ที่เป็นอันดับหนึ่งด้านการบริหารความมั่งคั่งพร้อมมอบประสบการณ์ให้บริการที่เชื่อมถึงกันอย่างไร้รอยต่อในทุกช่องทางด้วยการวางโครงสร้างการให้บริการและการวางระบบรากฐานข้อมูลเทคโนโลยี IT Infrastructure ให้สามารถรองรับให้บริการที่เชื่อมถึงกันอย่างไร้รอยต่อหรือ Omnichannel พร้อมทั้งพัฒนา AI วิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้าเพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์และค่าเบี้ยที่คุ้มค่าผ่านช่องทางการขายที่เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละรายและการขยายเครือข่ายสู่ภูมิภาคหลัก โดยประเดิมเปิดศูนย์กลางการดำเนินงานภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นแห่งแรกและจะขยายศูนย์กลางการดำเนินงานประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ขอนแก่นในไตรมาสที่ 3 พร้อมเตรียมเปิดรับสมัครทีมงานกว่า 300 อัตรา
การขยายธุรกิจของเราในปีนี้นะคะจะเห็นว่าเราขยายตัวออกสู่ภูมิภาคนะคะโดยเลือกที่ภาคเหนือก่อนนะคะและปักหมุดที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเพราะเราเห็นนะคะเรื่องของการมีมหาวิทยาลัยนะคะรองรับมีน้องๆนักศึกษาจบใหม่เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจในภาคเหนือนะคะเมื่อการท่องเที่ยวกลับมานักท่องเที่ยวมาภาคเหนือเยอะนะคะมีเรื่องของการทำงานที่มากขึ้นนะคะมีเรื่องของรายได้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะคะรวมทั้งความพร้อมนะคะของไทยพาณิชย์โปรเทคนะคะที่มีความพร้อมในเรื่องของสถานที่ในเรื่องของบุคลากรในพื้นที่ภาคเหนือแล้วนะคะเราจึงเลือกปักหมุดที่ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนนะคะแล้วก็ เริ่มขยาย hub ที่นี่เป็นที่แรกค่ะ โดยการขยาย hub ที่แรกที่นี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้จ้างงานไปถึง 450 อัตราแล้วนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะเราก็มีแผนที่จะเปิด hub อีกอย่างน้อย 2 ที่นะคะ ในสถานที่ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ในภาคอีสานนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ขณะเดียวกันไทยพาณิชย์โปรเทคได้ร่วมกับซันเดย์ประกันภัย บริษัทอินชัวร์เทคชั้นนำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เปิดตัวประกันกลุ่มอุบัติเหตุสุดคุ้ม โดยได้ลงนามความร่วมมือกับ 5 องค์กรภาคธุรกิจการค้าและการท่องเที่ยวเชียงใหม่ เพื่อสนับสนุนให้กลุ่มอาชีพอิสระ สามารถเข้าถึงประกันที่จำเป็นได้ในราคาคุ้มค่า เบี้ยเริ่มต้นปีละ 225 บาท รับความคุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุสูงถึง 100,000 บาท ประกันกลุ่มอุบัติเหตุ PA แผน 6 ที่มีค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุครั้งละ 5,000 บาท ไม่จำกัดจำนวนครั้ง และความคุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุสูงถึง 500,000 บาท โดยค่าเบี้ย 1,180 บาทต่อปี ตั้งเป้าสร้างเบี้ยรับเพิ่มภาคละ 720 ล้านบาทต่อภาคต่อปี
สำหรับปีนี้นะคะเรามีการเปิดฝ่ายงานใหม่นะคะเป็นเรื่องของ corporate insurance นะคะหรือว่าการประกันสำหรับลูกค้าองค์กรนะคะก็จะเน้นไปนะคะในเรื่องของการประกันสำหรับพนักงานนะคะสวัสดิการพนักงาน การประกันทรัพย์สินนะคะเช่นตัวโรงแรม ตัวโรงงานนะคะหรือประกันรถยนต์นะคะอุปกรณ์ต่างๆนะคะที่ใช้ในการทำธุรกิจสำหรับลูกค้าองค์กรนะคะอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ลายใหม่นะคะก็คือก่อนหน้านี้จะเป็นลายที่เป็น individual นะคะลายเดียวนะคะตอนนี้ก็จะเป็นลายผลิตภัณฑ์ขึ้นมาอีกหนึ่งลายนะคะก็คือเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับลูกค้าองค์กร ซึ่งเราก็เห็นโอกาสในการเจริญเติบโตสำหรับตลาดนี้ ปีนี้นะคะเราก็วางแผนนะคะที่จะสร้างรายได้นะคะเติบโตขึ้นอีก1เท่านะคะของปีที่แล้วนะคะก็คือเติบโต อีก1เท่าตัวเลยทีเดียวนะคะก็เป็นการเจริญเติบโตที่เราก็ภูมิใจนะคะปีที่แล้วก็โตขึ้นมาได้เยอะนะคะปีนี้ก็จะเติบโตขึ้นมาอีก1เท่านะคะก็วางแผนรายได้ว่าปีนี้นะคะน่าจะเกินพันล้านแน่ๆนะคะสำหรับรายได้ของเราแผน3ปีนะคะก็ยังมองเห็นการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องก็มองคิดว่าไปข้างหน้าเนี่ยSCB Protect นะคะก็จะเติบโตเป็นแพลตฟอร์มการนำเสนอผลิตภัณฑ์ประกันออนไลน์ออฟไลน์ผ่านดิจิตอลผ่าน tele ผ่าน Face to Face ที่สมบูรณ์แบบนะคะแล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีให้กับลูกค้าเมื่อคิดถึงเรื่องของประกันค่ะ
สำหรับปี 2565 ที่ผ่านมาไทยพาณิชย์โปรเทคมีเบี้ยรับรวม 1,700 ล้านบาท และฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นกว่า 180,000 ราย โดยในปีนี้บริษัทตั้งเป้าเบี้ยรับรวมและรายได้เติบโต 200%
การเปิดศูนย์กลางการดำเนินงานที่เชียงใหม่ในครั้งนี้นะคะ ก็ตั้งเป้าละค่ะในการที่จะตอบโจทย์ลูกค้าในส่วนภูมิภาคให้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ไปติดตามกันต่อค่ะ เรื่องราวของการดำเนินงานของโรงพยาบาลกันบ้างดีกว่านะคะ
ค่ะ
ล่าสุดทางด้านของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์สร้างชื่อเสียงให้กับสาธารณสุขไทยค่ะ นิตยสาร Newsweek ประกาศผลการจัดอันดับโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2566 World Best Hospital 2023 โดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้รับการจัดอันดับให้เป็นโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศไทย ด้วยคะแนน 93.00% จากโรงพยาบาลในประเทศ 30 แห่ง เป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน และติดอันดับที่ 182 ของโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งบำรุงราษฎร์ยังเป็นโรงพยาบาลของไทยเพียงแห่งเดียวที่ติดอันดับ 250 แรกของโลกในปีนี้ค่ะ โดยเภสัชกรหญิงอธิรัตน์จารุกิจพิพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือ CEO โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ระบุว่า รางวัลในครั้งนี้เป็นความภาคภูมิใจที่ทำให้ประเทศไทย ได้มีชื่อเสียงด้านสาธารณสุขในระดับโลก รวมทั้งตอกย้ำศักยภาพการเป็น Medical Hub และ Medical and Wellness Destination ของประเทศ
องค์ประกอบที่ทำให้ลูกค้าหรือผู้ป่วยประทับใจบำรุงราษฎร์เนี่ยจะต้องเป็นองค์ประกอบที่ เคลื่อนองคาพยพไปด้วยกันนะคะ ซึ่งเราเน้นเรื่องการทำงานเป็นทีมมากนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มีความภูมิใจที่อย่างน้อยเราก็ได้ช่วยผลักดันให้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นหนึ่งใน โรงพยาบาลที่เป็น medical hub นะคะ แล้วก็เป็น destination ของทั้ง medical และก็ wellness destination
สำหรับเกณฑ์การพิจารณาประกอบด้วยการสำรวจออนไลน์จากบุคลากรทางการแพทย์รวมกว่า 80,000 ราย จากโรงพยาบาล 2,300 แห่งใน 28 ประเทศ ข้อมูลจากประสบการณ์ผู้ป่วย และผลลัพธ์ด้านการรักษาของผู้ป่วยเป็นต้นค่ะ
เชื่อแน่นอนนะคะว่าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จะไม่หยุดในการพัฒนานะคะจะคัดสรรในเรื่องของนวัตกรรมหรือว่าเพิ่มเติมทั้งในส่วนของเทคโนโลยี
ค่ะ
เพื่อเข้ามาดูแลผู้ป่วยนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของยกระดับสาธารณสุขของประเทศไทยให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันนะคะในค่ำคืนวันนี้พรุ่งนี้ 4 ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้งวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จับตาภัยธรรมชาติเล่นงานทั่วโลก แคนาดาเผชิญไฟป่าลุกลามรุนแรง ส่วนมาวาทวีกำลังเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นจ่อถล่มเกาะกวม ด้านไทยรับมือหย่อมฝนเสี่ยงน้ำท่วม เพื่อไทยติวเข้มว่าที่สสพร้อมถอดบทเรียนเลือกตั้งเตือนสมาชิกระมัดระวังในการพูดจาหวั่นกระทบตั้งรัฐบาล ด้านก้าวไกลประกาศขอเก้าอี้ประธานรัฐสภาเพื่อผลักดันกฎหมาย ติดตามใน TNN ข่าวดึกคืนนี้